สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกๆท่านกลับเข้าสู่ช่อง YouTube ช่องบ้านทาโร่แหล่งรวมคำพยากรณ์จากศาสตร์ของไพ่ธาโร่วันนี้นะครับเรามาพบกันใน Tarot for Zodiac ที่เราจะเล่าเรื่องราวข่าวคราวชีวิตของชาวราศี ผ่านไพ่ธาโร่กัน วันนี้นะครับเรามาในราศีที่ สิบ คือราศีพิจิก นะครับเราจะมาถามไพ่ Run for Life Tarot สำหรับนี้ว่าที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้ว่าชีวิตของชาวราศีพิจิกในรอบเดือนนี้คือ สิบห้า กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สิบสี่ มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ราศีพิจิกชีวิตเขาเป็นอะไรและอย่างไรกันบ้าง วันนี้นะครับผมมาพร้อมกับ Swane' Coffee นะครับ Swane' มัทฉะ Swane' ชาไทยแล้วก็ Swane' โกโก้ครับก็สามารถติดต่อขอซื้อได้นะครับเป็นเครื่องเขาเรียกว่าไงดีเป็นเครื่องดื่มชงนะครับ ร้อนที่ทานได้ทั้งร้อนทั้งเย็นกล่องหนึ่งมีสิบซองนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไขมันทราน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ความหวาน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอลติดต่อได้ที่ description ข้างล่างผมแปะไว้ให้แล้วว่าใครสนใจซื้อนี่ติดต่อที่คุณเยนหลีเบอร์ข้างล่างผมติดต่อไว้ให้แล้วก็โทรติดต่อขอซื้อได้เลย นะครับถามละเอียดได้เลยทันทีนะครับอ่ะเรามาในเรื่องของเรา ใน Tarot for Zodiac ของชาวราศี พิจิก นะครับผมขออนุญาตนะครับ คนราศีพิจิกครับ ผมขอเป็นตัวแทนนะครับคนราศีพิจิกขอให้ไพ่สำหรับนี้เป็นตัวแทนช่วยชี้ทางออกบอกทางแก้ไขครับ ถ้าใครเข้ามาชมเข้ามาดูแล้วนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ให้เรารับรู้ว่าคุณเข้ามาชมในคลิปต่างๆคลิปนั้นคลิปนี้นะครับเมื่อกดไลค์แล้วนะครับถ้าคุณคิดว่าใช่คุณคิดว่าดีคุณคิดอยากเก็บไว้เพื่อเป็นข้อมูลในการแนะนำตัวเองได้เข้ามารันเช็คตัวเองก็สามารถกดแชร์นะครับหรืออยากจะบอกคนรอบข้างก็สามารถแชร์ไปคนรอบข้างได้รับรู้นะครับเมื่อคุณกดแชร์แล้วถ้าคุณชื่นชมชื่นชอบช่องบ้านทาโร่สามารถกดติดตามกด Subscribe ช่องบ้านทาโร่ได้เลยนะครับเมื่อกดติดตาม Subscribe ช่องบ้านทาโร่แล้วอย่าลืม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนมาช่องบ้านทาโร่อัพคลิปต่างๆนะครับโอเค พร้อมแล้วเรามาดูกันครับคนราศีพิจิกชีวิตเขาในรอบเดือนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง คนราศีพิจิกนะครับในอารมณ์ความคิดความรู้สึกได้ไพ่เป็น enjoy pace เออเหรอแต่กลับหัว ช่วงนี้อยากทำอะไรบ้าๆบอๆไม่อยากคิดอะไร การที่อยากทำอะไรบ้าๆบอการที่อยากที่ว่าไม่คิดอะไร มันมาจากการที่คุณรู้สึกว่า มันเจอแต่อะไรเยอะแยะมากมายแล้วว่า อยากจะรีหลีก อยากจะรีหนีเล้นอยากจะวิ่งอยากจะออกอยากจะเดิน อยากจะไปให้มันไกลจากจุดตรงนี้นะแต่ด้วยความว่า มันไปแล้วมันไกลไม่ได้อะ มันไปแล้ว มัน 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 มันวุ่นวายอ่ะ เขาอยากจะออกจากความวุ่นวายเหล่านั้นน่ะ คนราศีพิจิกเนี่ย จริงๆบอกว่าไม่ใช่ว่าอยากเป็นตุ๊กตาเสกบาลนะเขาอยากจะข้ามข้ามปัญหาเขาอยากจะ มีฟรีดอมมีอิสระในความคิดของเขามั่ง Play enjoy pace pace เนี่ย คือมันไม่ใช่สถานที่มันอยากทำอะไรสนุกสนุกมันอยากทำอะไรขำๆแต่มันไม่ได้ทำแบบตุ๊กตาเสกบาลมันทำแบบมีหลักมีการอ่ะแต่มันการการที่เขาจะทำอย่างนั้นมาจากทุกคนต้องตามไล่บี้ไล่จิกไล่ติด จนเขา ขาดซึ่งอิสระในการที่เขาคิดอะไร เลยอ่ะ เขาขาดซึ่งอิสระทั้งทั้งโดนกดดันทั้งความคิดโดนกดดันทั้งเวลาโดนกดดันทั้งอะไรหลายๆอย่างทำให้เขารู้สึกว่าแหมช่วงนี้นะฉันแบบ ความคิดฉันแม่ง ล้ำมากขึ้นความคิดเฉียบคมมากขึ้นไวมากขึ้นแต่ฉันก็อยากแบบ ยังไม่อยากให้ใครมายุ่ง ฉันขอคิดอะไรอยากขอแบบอันนั้นอะไรไม่จำเป็นก็อย่ามาบอกฉันฉันขอคิดอะไรที่มันจำเป็นจำเป็นฉันขอทำอะไรที่มันจำเป็นเพราะมีการคิดว่าอยากจะเริ่มต้นเริ่มอะไรใหม่ๆขอเล่นสนุกอีกสักแป๊บหนึ่งขอคิดอะไรนอกลู่นอกทางแป๊บนึงแล้วจะกลับมา เริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่เป็นหลักเป็นการเป็นหลักเป็นฐานงั้นเนี่ยความคิดที่เขาเฉียบคมมากขึ้นเขาเหมือนจะตอนนี้กำลังจะรับแต่การรับของเขาเนี่ย คือ ขอวิ่งไปข้างนอกก่อน แล้วค่อยกลับมารับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับสถานการณ์ติดกายเป็นอะไรครับเป็น Page of Mantle จริงๆเลยคนรอบข้างก็จะบอกว่าจริงๆไม่ต้องทำก็ได้นะอยู่อย่างนี้แหละเนี่ยอยากจะให้มาช่วยอยากจะให้อยากจะมีเงินนะอย่าใช้ฟุ่มเฟือยนะอย่าอย่าใช้ อยากจะมีชีวิตที่ดีนะก็อย่ามัวแต่ปล่อยทอดเวลาไป คือจริงๆเขาบอกว่าอยากให้คุณอยู่ในหลักในเกณฑ์นั่นแหละเขามองว่าคุณต้องอยู่ในหลักในเกณฑ์สิ คุณก็เคยทำมาได้ไหมคุณจะออกไปนอกเกณฑ์ทำไมอ่ะทำไมคุณไม่ยอมทำเหมือน มันเป็นเด็กกับเด็กเจอกันอ่ะผมบอกว่า เขาก็มองคุณเป็นเด็กไง แต่คุณคุณมองคุณรู้คุณเด็ก แต่ช่วงเวลาเนี้ยคุณรู้ว่าคุณเด็กก็ฉันแค่ขอเด็กแป๊บหนึ่งอะ แล้วคนรอบข้างก็จะมองด้านตรงกันข้ามสถานการณ์อะไรคุณก็เลยแบบเหมือนอยากทำอะไรก็ทำ ใส่ใจไหมถ้าไม่ใช่เรื่องก็บอกแล้วมันแยกมา part ก่อนว่าถ้าเป็นเด็กคือมันจะไม่ใส่ใจทุกเรื่องถ้ามันดื้อคือมันไม่ใส่ใจทุกเรื่องแต่คราวนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คนรอบข้างพูดกับคนราศีพิจิกเนี่ย คือมันใส่ใจทุกเรื่องไงมันจี้ทุกเรื่องมันใส่ทุกเรื่องคนราศีพิจิกก็ฉันไม่อยากใส่ใจสักเรื่องอ่ะฉันขอไปลอยๆของฉันได้ไหมฉันขอไปเรื่อยๆของฉันได้ไหมฉันขอไปแบบเรื่อยๆของฉันได้ไหม ฉันขอแค่เนี้ยได้หรือเปล่าล่ะ นี่คือสิ่งที่คนราศีพิจิกขอไว้นี่คือสิ่งที่คนราศีพิจิกต้องการและอยากให้มันเป็นและอยากให้มันได้ และจุดตรงเนี้ย มันเลยเป็นความขัดแย้งทุกคนก็เลยมองคนราศีพิจิกช่วงเนี้ยไม่ฟังใคร มีความรู้สึกไม่อยากฟังใครไม่อยากคิดทุกคนคิดไปแทนเขาแต่จริงไม่ใช่นะ ก็เขาไม่อยากฟังใครเพราะทุกคนไม่ไม่ฟังเขาไง ไม่ใช่เขาไม่ทำไม่ใช่เขาไม่รู้ไม่ใช่เขาเป็นเด็กเขาก็โตเขาก็รู้เขาต้องทำอะไรแหละแต่ช่วงนี้ก็ขอเบี้ยวเบี้ยวแป๊บนึงได้ไหมเบี้ยวเบี้ยวบูดบูดไม่ใช่ไม่มีปณิธานนะมันเหมือนอย่างนี้เปรียบเปรยเหมือนเด็กเรียนจบอะครับ เหมือนเด็กเพิ่งสอบเสร็จอะ ตอนสมัยเด็กเราเรียนจบไอ้พ่อแม่เราพาไปเที่ยวว่ะเปิดสมองมันก็เหมือนกันคุณเป็นคนสั่งสอนเขาเป็นอย่างนั้นนะ วัฒนธรรมพวกคุณเป็นคนสั่งสอนเขาเป็นอย่างนั้นนะ งั้นพอตอนที่เขาเรียนจบก็บอกเขาเรียนจบแล้วอะ เขารู้ความจำเป็นแหละอันนี้เปรียบเปรยเล่าให้ฟังให้เห็นนะแต่เขาขอแบบเบี้ยวเบี้ยวบูดแป๊บหนึ่งขอฉลองอะไรแป๊บหนึ่ง ไม่ใช่เขาไม่อยากทำงานไม่ใช่เขาไม่อยากทำอะไรไม่ใช่เขาอยากไม่อยากมีชีวิตเขาอยากมีครับ อุ้ยขอโทษทีแต่เขาขอเบี้ยวเบี้ยวบูดบูดแป๊บหนึ่ง เมื่อเบี้ยวเบี้ยวบูดครบแล้วอ่ะเดี๋ยวเขาจะกลับมา เขามาจัดการเขาดำเนินการตามในตรงนั้นแหละแค่ตอนนี้เขาขอแค่นี้งั้นทุกคนจะมองด้านตรงกันข้ามออกกับคนราศีพิจิกเสมอพอมองคนราศีพิจิกช่วงนี้ทำไมมันดื้อจังวะ เรามาดูการงานคนราศีพิจิกครับคนราศีพิจิกนะครับการงานมันตกเป็น Ace of Root จริงๆเลยเนี่ยมันตกกันข้ามกัน กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นผมบอกคนราศีพิจิกพยายามใช้หัวสมองใช้ความคิดใช้การไตร่ตรองทุกคนอาจจะมองว่าคนราศีพิจิกดื้อคนราศีพิจิกได้เรียนรู้แล้วครับว่ามันเกิดปัญหาอะไร Ace of Root คือจริงๆเลยมันยังหาทางออกไม่ได้ในเมื่อมันยังหาทางออกไม่ได้เขาพยายามต้องหาทางออกในแบบของเขาถูกไหมครับความช่วยเหลือมีไหมไม่มีใครให้ความช่วยเหลือเขาได้เขามองเห็นผลประมาณนี้ถ้าถามว่าจริงๆแล้วมันเป็นความดื้อไหมทุกคนก็บอกเขาดื้อนะ จริงเขาอยากหนีออกจากงานนี้จริงๆนะ เขาถึงเลือกทางทำอะไรที่แบบหลายๆอย่างเขาอยากฉีกออกจากความจำเจเขาถึงเลือกทางทำอะไรอย่างแต่มองทางนี้ ถ้าพูดถึงสภาวะการงาน คนราศีพิจิกพยายาม จะหาทางออก พยายามจะจัดการพยายามจะแก้ไขแต่ปัญหาของการงานในช่วงเวลานี้มันเร่งไม่ได้ จริงๆเลยครับผมเคยดูหนังเรื่องหนึ่งมันเกี่ยวกับอัจฉริยะเนี่ยบอกโคลนดูดที่มันเกิดขึ้นแสดงแถวๆนั้นจะมีแหล่งน้ำ มันมีสอง มันมีอยู่สองอย่าง คือ ตะเกียกตะกายขึ้นฝั่งมาให้ได้ ซึ่งเขาบอกว่ายิ่งโคลนดูดทรายดูดมันยิ่ง ตะเกียกตะกายลำบากใช่ไหม จะยอมเสี่ยง มุดลงไปเลย เพื่อไปโผล่ที่แหล่งน้ำนั้นนะ แต่การที่มุดลงไปเนี่ยมันต้องหยุดตีโปรตีพายก่อน มันต้องเก็บกักรวบรวม อากาศเก็บกักรวบรวมแรงก่อน แล้วทิ้งตัวเองให้ดิ่งให้มัน ดิ่งลงไปในโคลนดูดให้เร็วที่สุดเพื่อจะพุ่งไปที่ปลายทางได้เร็วที่สุดงั้นในเกณฑ์การแก้ปัญหาของการงานที่บอกว่ามองหาทางออกไม่เจอมองหาทางอะไรไม่เจอคนราศีพิจิกเนี่ย บอกเขาในความดื้อคุณอะ ถ้าคนไหนที่ทำงานอยู่นะบอกความดื้อคุณอะ มันก็เป็นปัญหานะการที่คุณคิดว่าปัญหาทางออกด้วยตัวคุณเองมันก็เป็นปัญหามันต้องคิดไม่ต้องดื้อไม่ต้องดิ้น พักให้เต็มที่ เอาให้เต็มที่เลย เพราะมันไม่ดิ้นมันไม่ก่อให้เกิดปัญหาใหม่มากขึ้นมันต้องมานั่งแก้ปัญหาใหม่มันต้องมานั่งหนักใจกับปัญหาใหม่มันแค่หนักใจกับปัญหาเดิมๆและพักให้เต็มที่เลย พร้อมแล้วเนี่ย ทิ้งดิ่งครับ สุดท้ายมันจะออกทางปอกปัญหาคุณผ่านเวลามาเนี่ยประมาณสิบกว่าวันเนี่ย คุณรู้ว่าคุณออกไม่ได้ง่าย แพ็คและพักรอ แพ็คอะไรแพ็คกำลังพักกำลังพักจิตใจ แล้ว รวบรวมสติ แล้วทิ้งดิ่งนะครับเพื่อจะทะลุออกไปในจุดที่ว่ามันออกไปได้ทุกคนเชื่อไม่มีแต่ผมรู้คุณเชื่อว่ามันมีและผมก็มองเห็นว่ามันมี ก็แค่ รอไม่ต้องไปอธิบายทุกคนไม่ต้องนั่งนั่งนิ่งๆยออยู่นิ่งๆเก็บรวบรวมทุกอย่างแพ็คแล้วพัก แล้วรวบรวมแล้วทิ้งดิ่งเลยครับ ปัญหาของคุณจะคลี่คลายไปในทันทีเรื่องราวต่างๆมันก็จะมีทางออกทางแก้ไขของมันเลยทันทีทันใด นี่คือจุดที่ผมเห็นนะคราวนี้เรามาดูเรื่องของการเงินของคนราศีพิจิกครับการเงินคนราศีพิจิกณช่วงเวลานี้นะครับเกณฑ์การเงินคนราศีพิจิกใช้ชีวิตการเงินแบบ จริงเขามีข้อจำกัดของเขาอยู่ ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นข้อจำกัดเขา เขาบางทีบางครั้งเขาเหมือนให้รางวัล ใช้อะไรก็ตามใช้เงินเพื่อซื้อซื้อรางวัลของตัวเอง ซื้อรางวัลให้ตัวเองซื้ออะไรหลายๆอย่างให้ตัวเองการใช้เงินค่าใช้จ่ายของเขาเองตอนนี้หมดกับการเดินทางนะครับหมดกับการแสวงหาอะไรบางอย่างทางออกนะครับการเงินของเขาเองในช่วงเวลานี้เนี่ยดูเหมือนเขา พยายามทำตัวเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ค่าใช้จ่ายเขาดูเหมือนเขาต้องพยายามจัดสรรให้เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นค่าใช้จ่ายเยอะไหมเยอะ อุดหนุนใครไหมจริงๆเขาเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ เพราะในช่วงนี้เขาอาจจะไม่ได้อุดหนุนใครเลย เพราะเขาใช้จ่ายเยอะ ก็พยายามจะหาทางออกทางแก้ไขของตัวเอง และสิ่งที่เขาซื้อมามันมันบอกว่าเหมือนอยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง เพื่อเพื่ออะไรอย่างเงี้ย งั้นบางทีคนรอบข้างอาจจะมองว่าทำอะไรไร้สาระจังวะใช้เงินไร้สาระจริงๆเขาก็รู้เขาใช้เงินไร้สาระเขารู้ ไม่เขาไม่รู้นะ แต่ขอนิดนึงนะ มันไม่ได้โชว์ความเก๋ามันเป็นการที่แบบเหมือนเด็กดื้อ รู้ครับ แต่ขออะ แล้วเมื่อเขารู้เขาขอเขาอยากทำปล่อย ผลักดันไปเลย แล้วเดี๋ยวมันจะมีสิ่งดีกลับคืนมายิ่งไปขวางไข่เขาเดี๋ยวเขาแม่งก็กระโดดหนีไปทางอื่นซึ่งมันจะดูหนักหนาและใหญ่โตมากขึ้นกว่าเดิมงั้นก็อย่าให้เป็นอย่างนั้นเลย ผลักดันไปเลย ให้เขา ไปได้ทำในอย่างที่เขาต้องการนะ แล้วมันจะเป็นเรื่องโอเคผมไม่ได้บอกว่ามันจะไม่โอเคผมบอกมันจะเป็นเรื่องที่โอเค แต่การเงินคนราศีพิจิกใช้จ่ายแล้วก็ระวังหน่อยนะ หมดแล้วเรื่องการเดินทางใช้เฉพาะหน้าเสืออย่าเอาปัญหาละอย่าเอาเงินอนาคตมาใช้แล้วกันนี่คือถึงที่ผมติงไว้ ถ้าจะเอาเงินอนาคตมาใช้ต้องรู้ตัวเองรับผิดชอบจ่ายได้อย่างบางคนนะครับผมมีผู้ใหญ่บางคนแบบ ยอมเอาเงินไปซื้อความรู้อะ ซึ่งความรู้แม่งใหญ่มากอะ แต่แม่งจบไง จบในความอยากเลย เขาก็รับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำแล้วเขาก็มาปั้นแต่งให้มันเป็นณปัจจุบันและเดินไปอนาคตได้ มันเป็นการเนี่ยเอาเอามานี้ผมมองว่าเป็นการเนี่ยคล้ายๆอย่างเงี้ยคล้ายกับไพ่ The Empress กับหัวเนี่ย ในมุมนี้ของคนราศีพิจิกเราบอกอืม ก็ถ้าคิดว่ามันใหญ่ก็ก็จัดการไปแต่ว่าจะเอาเงินอนาคตมาต้องรู้ตัวเองต้องจับจ่ายใช้คืนได้นะ ไม่ใช่ ไม่มัวเมาไม่ยอมจ่ายนู่นนี่นั่นไม่ได้นะ นี่ข้อน่าระวังไม่ต้องยืมเงินใครจัดการที่ตัวเอง นะครับคราวนี้ คนราศีพิจิกพูดถึงคู่เอกสารคู่สัญญา เป็น Ace of Root คือคุณได้รับรู้ละ แล้วกลับหัวด้วย Ace of Root ละคุณได้รับรู้ละ เขาได้รับรู้ละเขาต้องการการอธิบายแต่คุณต้องการการ support เออว่ะ มันนั่งตรงกันข้ามกันเนาะ อืมมันไม่ต้องอธิบายมันแค่บอกเส้นทางว่าเออช่วงนี้ฉัน มันเป็นการบ่งบอกซึ่งสถานะอารมณ์ ก่อนที่จะทำอะไร เขาต้องการการอธิบายแต่คุณต้องการการ support ในเรื่องของคู่เอกสารคู่สัญญา ผมก็ต้องอธิบายอย่างนี้ว่า ก็แค่บอกทาง ว่าเฮ้ย มันเป็นการอัปเดตมันเป็นการอัปเดตเรื่องราวแต่ไม่ได้ไม่ได้ลงรายละเอียดคือแบบเฮ้ยวันนี้มันจะเป็นประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นะช่วงนี้ฉันจะเป็นประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวไงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวฉันบอกอีกที ยังไม่อยากพูดเยอะกลัวทำไม่ได้ยังไม่อยากพูดเยอะกลัวกลัวมันจะหลุด ก็รับฟังไว้หน่อยละกัน เพราะว่า มันอาจจะกระทบกับคุณมันอาจจะมีคุณรู้สึกว่าคุณอึดอัดใจคุณรู้สึกคุณไม่สบายใจก็บอกคุณไว้เพื่อด้วยคุณได้สบายใจว่าเนี่ยฉันเป็นแบบนี้ฉันทำแบบนี้ เขาไม่ถึงขนาดว่าเขาจะ support คุณหรอก แต่เขาก็จะเข้าใจ เขาก็จะไม่ขวางเขาก็จะไม่ ไม่ขุ่นเคืองใจ ในการที่คุณจะทำอะไรแบบดื้อๆทำอะไรโดยไม่ได้บอกเพราะว่าคุณได้ได้บอกโดยคร่าวๆคุณได้แจ้งแล้วแต่คุณไม่ได้ลงรายละเอียดแค่นั้นคุณได้แค่แจ้งเฉยๆพอเสร็จแล้วก็ต้องไปบอกเขาตามสัญญานะต้องบอกนี่ต้องไปบอกเขาตามสัญญาเพราะเขาได้ support คุณจริงๆแล้วต่อไปคุณจะเบี้ยวอย่างนี้เขาจะเข้าใจคุณแล้วเขาจะอืมอืมปล่อยมันเดี๋ยวมันก็มา อันนี้ได้รับการ support โดยไม่ต้องพูดเลยไง งั้นพูดก่อน เนาะ คราวนี้เรามาดูเรื่องสุดท้ายของคนราศีพิจิกครับโอกาสและอุปสรรคโอกาสนะครับทำอะไรเสร็จแล้วคุณคิดคุณเห็นเป้าหมายในการประสบความสำเร็จละ คุณเห็นเส้นชัยแล้วคุณเห็นธงชัยมาละ คุณเห็นจุดที่วิ่งไปจะได้ละคุณเห็นจุดที่คุณจะไปได้ละ มันเป็นเส้นชัยมันเป็นธงชัยมันเป็นการวิ่งไปให้ถึงจุดตรงนั้นเนี่ย คุณเห็นละ ก็ พยายามรีบกลับมาไขว่คว้าให้ทัน พยายามที่จะไปผมมองว่าผมสนับสนุนคนราศีพิจิกอะเดือนเนี้ยมัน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 ต้องทำจริงๆอะ มันต้องไปจริงๆอะมันเป็นโอกาสของคุณเลยแต่คุณต้องมามีสตินะคุณ อย่าเล่นจนเกินขีดอย่าเล่นจนเกินขอบต้องรู้เวลานะคุณต้องรู้คุณต้องทำอะไรนะคุณต้องเตือนตัวคุณเองนะมันไม่มีใครมาเตือนคุณได้สิ่งที่คุณทำมันมีโอกาสที่ดีไหมมันมีโอกาสที่ดี คุณกล้าที่จะทำอะไรหลายๆอย่างคุณกล้าที่จะลงมือหลายๆอย่างแต่การทำอะไรก็ตามบางทีบอกเขาเรียกว่าบางทีบอก คนใจใหญ่ใจต้องนิ่งใช่ไหม คนใจใหญ่ถึงทำรายงานใหญ่ได้มันเป็นลักษณะแต่บางทีมันอย่าหาม ปัญหาคือ ทุกคนมองความสำเร็จเนี้ยมัน มันไม่จริงไง ทุกคนมองความสำเร็จว่า จะไปคว้าทำไมอ่ะ ในเมื่อมันมีอันจริงอยู่แล้วอ่ะ การให้คนยอมรับในสิ่งใหม่ๆมันก็ต้องทำย้ำหลายๆรอบ การให้คนยอมรับสิ่งใหม่ๆ มันก็ต้องเป็นการที่ challenge อะไรที่มันดูใหญ่มากขึ้นกว่าเดิม อีกหลายๆรอบ เขาจะเกิดการยอมรับเขาจะเกิดการ นับหน้าถือตามนับฝีมือ คุณเลยทันที งั้นก็แนะนำว่าให้ทำวิธีประมาณนี้ ก็ครบแล้วนะครับสำหรับ คอ ของคน ชีวิตของคนราศีพิจิกในรอบเดือนนี้คือ สิบห้า กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ สิบสี่ มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่เล่าเรื่องราวชีวิตของคนราศีพิจิกไว้แล้ว ถ้าใครสนใจนะมีหลายคนติดต่อมาว่าเอออยากอ่านไพ่จะทำยังไง เรามีบริการครับอ่านไพ่ออนไลน์อยู่ที่ไหนเราก็อ่านไพ่กันได้เราก็ปรึกษากันได้เราก็พูดคุยกันได้อยู่ที่ไหนเราก็สามารถสื่อสารกันได้ ผ่านเทคโนโลยีการสื่อสารเนี่ยครับทั้งโทรศัพท์ทั้งสมาร์ทโฟนเรามีเดี๋ยวนี้มันเจริญเยอะแยะเนาะมันก็มาอ่านไพ่ออนไลน์กัน อ่านไพ่ออนไลน์เนี่ยก็ เปิดบริการมีเวลาทำงานตั้งแต่เที่ยงนะครับจนถึงสี่ทุ่ม ก็สามารถโทรมานัดหมายเวลา เพื่อขอรับคิวสอบถามคิวออนไลน์ว่ามีเวลาไหนมั่งที่ว่างเพราะมันมีคิวอยู่มันมีเวลาอยู่นะครับก็โทรมานัดหมายหรือสอบถามเวลาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง สี่ หก เก้า ห้า สาม เมื่อได้เวลาเมื่อได้คิวกันแล้วเนี่ย ก็ ดำเนินการตามขั้นตอนนะครับเมื่อดำเนินการตามขั้นตอน confirm นัด confirm ทุกอย่างครบแล้วผมก็จะยืนยันนัดของคุณนะครับเพื่อยืนยันสิทธิ์ของคุณเสร็จเรียบร้อยก็โทรมาตามเวลานัด เรามาพูดคุยกันผ่านโทรศัพท์ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ได้ทั้งพิมพ์ทั้งแชทนะครับหรือทางวิดีโอคอลได้ทั้งหมด นะจ๊ะ ก็ติดต่อที่เบอร์นี้ครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง สี่ หก เก้า ห้า สาม อันนี้เป็นออนไลน์ทาโร่เนาะส่วน ถ้าใครหลายๆคนสนใจอยากไปที่ไปที่บ้านทาโร่อยากไปดูไพ่อยากไปเปิดไพ่อยากไปนั่งอยู่ที่ร้านบ้านทาโร่อยากได้รับบรรยากาศในการอ่านไพ่ ก็เชิญได้ครับที่บ้านทาโร่บ้านทาโร่เรา เปิดบริการตั้งแต่สี่โมงเย็นปิดสามทุ่มครึ่ง เราอยู่ตรงบางรักพลาซ่านะครับเราอยู่ หลังโรบินสันบางรักอยู่ในซอยเจริญกรุงห้าสิบเนี่ยนะครับ เข้ามาข้างหลังมันจะเป็นโซนพลาซ่าคือเป็นโซนตลาดข้างหลังนี่แหละ ก็ เข้ามาเราอยู่ล็อกที่ยี่สิบอยู่ติดกับล็อกของอาจารย์กิ่งไผ่เรามีบริการทั้งอ่านไพ่ทาโร่อ่านไพ่ ยิปซีอ่านไพ่ทาโร่สองมิติอ่านไพ่ออราเคิลพร้อมอ่านทั้งเส้นสายลายมือในวิชาหัตถศาสตร์ประยุกต์ที่เล่าเรื่องราวชีวิตคุณผ่านเส้นสายและลายมือ ก็เชิญได้ นะครับ นัดหมายเวลาสอบถามเส้นทางที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า แปด เก้า หนึ่ง สี่ หก สาม สอง ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเดี๋ยวตามกันไปนะครับใน Pick a Card Why is Love เหตุใดรักของชาวราศีพิจิกถึงเป็นเช่นนี้ที่เราจะเล่าเรื่องราวความรักของชาวราศีพิจิก นะครับอย่าลืมไปติดตามรับชมขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกคำติชมเราจะไปปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้น สวัสดีครับ